สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THAinternews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านนายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโดนะครับได้ออกมาแถลงตอบโต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐอย่างดุเดือดหลังจากที่สหรัฐเริ่มบังคับใช้มาตรการภาษีศุลกากรใหม่ที่อัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับสินค้าส่วนใหญ่จากแคนาดาเม็กซิโกและจีนในวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยจัสติน ทรูโดกล่าวหาผู้นำสหรัฐกำลังวางแผนทำให้เศรษฐกิจของแคนาดาพังพินาศเพื่อให้การผนวกแคนาดาง่ายขึ้นซึ่งสิ่งนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นเพราะแคนาดาจะสู้ไม่ถอยและขณะนี้ถึงเวลาที่จะต้องตอบโต้กลับอย่างหนักหน่วงโดยเป้าหมายของแคนาดาคือการยกเลิกภาษีนำเข้าไม่ให้อยู่นานเกินจำเป็นแม้แต่นาทีเดียว ก่อนหน้านั้นรัฐบาลแคนาดาประกาศมาตรการตอบโต้ด้วยการเก็บภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับสินค้าของสหรัฐอเมริกามูลค่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐทันทีและจะขยายเก็บสินค้าที่เหลือคิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐและอาจจะมีมาตรการที่ไม่ใช่ภาษีเพิ่มเติมอีกด้วย ในแถลงการครั้งนี้จัสติน ทรูโดยังอ้างอิงบทบรรณาธิการของ Wall Street Journal ที่วิจารณ์มาตรการการค้าของโดนัลด์ทรัมป์ที่เล่นงานพันธมิตรว่าเป็นการกระทำแบบโง่ๆเพราะก่อความเดือดร้อนให้กับทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะผู้บริโภคชาวอเมริกันจัสติน ทรูโดบอกว่าแคนาดาไม่ต้องการทำสงครามเจ็บปวดกับประเทศที่ครั้งหนึ่งได้ชื่อว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดแต่โดนัลด์ทรัมป์ก่อวินาศกรรมทางเศรษฐกิจของตัวเองทำให้แคนาดาไม่มีทางเลือกอื่นข้ออ้างของทรัมป์ที่บอกว่าเพราะเฟนตานิลไหลบ่าจากแคนาดาเข้ามาในสหรัฐเลยต้องเก็บภาษีสินค้าจากแคนาดาเป็นเรื่องไร้สาระสหรัฐอเมริกาเลือกที่จะเปิดสงครามการค้ากับพันธมิตรและเพื่อนใกล้ชิดที่สุดแต่เวลาเดียวกันก็กำลังพูดเกี่ยวกับการทำงานอย่างสร้างสรรค์กับรัสเซียเอาอกเอาใจประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเผด็จการจอมโกหกและฆาตกร หลังการแถลงของจัสติน ทรูโดโดนัลด์ทรัมป์โพสต์บน Truth Social สื่อสังคมออนไลน์ของตัวเองทันทีว่ากรุณาอธิบายให้ผู้ว่าทรูโด แห่งแคนาดาฟังด้วยว่าเมื่อขึ้นภาษีตอบโต้สหรัฐภาษีตอบโต้ของเราก็จะเพิ่มขึ้นทันทีในจำนวนที่เท่ากันทรัมป์มักเรียกทรูโดว่าเป็นผู้ว่าการรัฐหนึ่งของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นการแถลงของทรูโดเป็นการแถลงข่าวในช่วงท้ายก่อนลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแคนาดาหลังจากพรรคเสรีนิยมเลือกผู้นำพรรคคนใหม่เมื่อวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาและคาดว่าจะมีการเลือกตั้งทั่วไปในไม่ช้าทางด้านดักฟอร์ดนายกรัฐมนตรีจังหวัดออนแทรีโอซึ่งเป็นที่ตั้งอุตสาหกรรมรถยนต์ของแคนาดาก็บอกว่ามาตรการภาษีของสหรัฐจะทำให้โรงงานประกอบรถยนต์ทั้งสองฝ่ายต้องปิดตัวและตกงานกันหลายล้านคนฟอร์ดขู่ตอบโต้การเก็บค่าธรรมเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับไฟฟ้าที่ขายให้กับครัวเรือนในรัฐมิชิแกน นิวยอร์ก และมินนิโซตาพร้อมเตือนด้วยว่าจะตัดไฟฟ้าแบบไม่ลังเลหากจำเป็นต้องทำให้สหรัฐอเมริการู้สึกถึงความเจ็บปวดนอกจากนี้ออนทาริโอยังห้ามทำข้อตกลงจัดซื้อจัดจ้างกับบริษัทของสหรัฐอเมริกาและยกเลิกข้อตกลงมูลค่า หกสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐกับ Starlink ของอีลอน มัสก์ก่อนหน้านี้ออนทาริโอแถลงเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่า Starlink จะจัดหาบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้กับครัวเรือนและธุรกิจ หนึ่งหมื่นห้าพัน รายในจังหวัดออนทาริโอ คณะกรรมการควบคุมสุราออนทาริโอผู้ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รายใหญ่ที่สุดในโลกกำลังเก็บสินค้าสหรัฐออกจากชั้นวางอีกด้วย จังหวัดอื่นๆของแคนาดาก็มีมาตรการในทำนองเดียวกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THAinternews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THAinternews ด้วยครับ